สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดแปด อีกแล้ว มันเนี่ยมันเอาไปยังเห็นแล้วคู่มือนี่ ตบคนกับตบไปแล้ว ไอ้ยังก็ซึกซึกวันกับว่าได้อาร์ตไว้ค้าน <laughs> คำเดียวสั้นๆค้าน มา เราสิตามหาคนหายความมือนี่ นี่เดี๋ยวอันนี้ก็บ่ได้หายแล้ว ท้ายคลิปมีตามหาคนหาย บิดไปแล้ว อันนี้ก็สิฝากซุ่มโบลอด ฝากซุ่มก็ได้แล้วแหล้วข่อยก็สิซุ่มอยู่เซิร์ฟห้าห้าห้าของข่อยสิซุ่มโบลอด อันนี้ก็ เริ่มต้นใหม่ก็โหดเนาะ ยังก็เฮ็ดอันนั้นก็เฮ็ดไอ้ โซนิกห้าดาวก่อน โซนิกห้าดาว ถ้าซุยริวไม่แรงก็ไม่มีผลนะครับพูดแล้ว <laughs> โหดไปอีกอ่า มันเพราะว่ามันแห้งต้อง มันก็ออกก้อนก็ได้เปรียบตลอดละวะแต่ว่าก็คันบ่แห้งมันก็บ่มีผลเด้ ซุยริว พอซุยริวของพี่ อันดับเท่าใดวะ <laughs> อันดับเก้ามั้งของเซิร์ฟ ซุยริว มาเราก็ตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าของเซิร์ฟเวอร์ พลัง ห้าหาล้านหนึ่งหาแต่ว่าข่อยแซงได้อยู่ขั้นปูบอมข่อยห้าดาวเออสามดาว เพราะว่ามันก็สิได้ไปปลดทักษะ แซงนี่แหละอันดับแปดข่อยอยู่อันดับแปด แต่กี้อยู่อันดับสิบสองเนาะ ตอนนี้จะขอมาอยู่ อันดับที่ แปดเท่าแล้วขี้โม้ไปง่ายอีข่อย ของเขากัด ขาดมองละอันมองละอันเนี่ยขั้นเพิ่มขึ้นมานี่ก็ได้อยู่ที่แปดอยู่ นี่ก็ หาของกัดตอนนี้ก็ดองยากยากหรอกดองได้อยู่นี่ นี่ก็เอามาตาแล้วก็บิดแรงบิดนี่ขาดอย่างละอัน อันนี้ก็มีเปิดอยู่สีทองนี่มีเปิดอยู่สองอัน แต่ว่าสีม่วงมันบ่มี ก็เลยบ่ได้เปิด อันนี้ก็รูนทะลวงอันนี้ก็ซ้ำกันกับสนามแรงบิด แต่ว่าเขาบ่ทันรูนทะลวงมันสิไล่โจมตีบ่วะคันใส่ไปให้ไอ้ คันใส่ให้ไอ้ซุยริวจั่งซี้นะ คันได้โจมตีก็สิไคอยู่ มาอันนี้เราก็ซื้อมา ห้าสิบสองเทื่อก็ฮอดซื้อเก้าสิบห้าฮอดเก้าสิบห้าเราก็ทำปกติของเรา เราก็ มื้อนี้ก็พอได้เฮ็ดแล้วเดะนี่ <laughs> อันนี้ยังพอได้เล่นอยู่ ไอ้ด่านที่ นี่ก็เวลแปดสิบนี่เล่นไปสองสามด่านหนึ่งยังขาดอีก รับพลังงานมาก็ลืม ก็ไปกดไอ้เร็วเบิด บ่ได้ผ่านด่านนี่อยู่ นี่สิปั่นให้ซุยริวคือเก่า ปั่นให้ซุยริว มา มาทางฟาร์มด่านก่อนจักสองด่านก่อน ไป อ่ามานี่ก็เน้นไปเลย หมัดมังกรเหินนภา เหยียบหน้าไปชูบ ตูมสี่ด่านสี่เหยียบไปอีกตูมเจ้าล้าน มันแรงน้อง ผ่านชิวอยู่อันนี้ ผ่านชิวเลยแหละแต่ตอนนี้ก็คือ บ่ทันได้ฟาร์ม พลังงานเบิด <laughs> ช็อกโกแลตเบิด มา อันนี้ก็บ่ได้ใช้ของความเร็วให้ซุยริวเด้ซุยริวมีแต่ไอ้นั่นซุยริวมีแต่ไอ้โจมตี โจมตี damage คิบ่ กับโจมตีอิหยังนี่ล่ะสักอย่างนี่ล่ะของ ซุยริวข่อยเน้นแรง ขอแค่ได้ออกคันบ่ได้ออกก็บ่มีผล <laughs> นี่มัดเดียว เหยียบซ้ำไปอีกเรียบร้อยเลย นี่แหละความข้อดีของซุยริว ข้อดีของซุยริว รับ ไปกดออกไป อ้าวมารับเพชร เพชรก็สำคัญนะเพชรเพชรยังหายากคุมื้อนี้ รับเพชรไป อ่ะของเอาได้หยังนี่ชูได้กุญแจ อันนี้ได้ เปิดไปตูมอ้าวได้ตัวแดง คันเราผ่านนี่เราก็สิได้ตัวแดงเลยเนาะ เดี๋ยวถามมื้อแลงก่อนค่อยสิเปิด มื้ออื่นพู้นล่ะค่อยสิสุ่ม สุ่มตัวแดง ตัวแดงสิบใบว่าสิดองอยู่ ดองไปเอาปูบอมเอ้ยเอ้ยไปเอานี่ก็ทัด ทัดซึมากิ ร่างสองคันมันเคยกินย่อนะ มาก็คุยกินย่อเราก็คุยกันกับ มาคุยกับผู้ที่ถูกกระทำก่อนมื้อนี้ ใครจะเป็นคนโชคดีคนแรกนั่นแหละ เดี๋ยวเลื่อนหาก่อน อันนี้ก็ อันนี้ยังก็ เบสบ่ อันนี้ก็ เวลบ่ขึ้นบ่ใบบ่มาเลย เพิ่งกลับมาบ่นี่ เบสนี่ นี่ก็โนเนมนี่ก็ได้เจ้าของใหม่อ๋อนี่เสียงแล้วเสียงซุยริวแล้ว ถ้าเฮ็ดซุยริวหาดาว มาเอาหนึ่งวันแล้วไปใส่กบหน่อยกลับมา <laughs> กบกบน้อยกลับมาก่อนไอ้หนูอย่าเพิ่งน้อยใจไป เองโดนกระทืบแน่นอนวันนี้ อ้าวแม่นบ่ล่ะเขาเปิดก้อนอีกตายละ ถือกระแทกหน้าซะเนาะบัดนี้มาชูเข้าไป อ่ะ ซับหนาขึ้นไป ชู นะบาดนี้ ของเขาบินแล้ววันนี้หมัดมังกรเหินนภาเหยียบหน้าไปตุ้มเข้าไปติดโลเหยียบไปอีกสี่ล้านเก้าเหยียบไปอีกสิบสองล้านโอ้โห พี่แรงไปไหน ไอแขนคนอุลมาน อ่ะกระนำมาแล้วบัดนี้ ติดกระนำไปที่เพิ่นที่โตได้บัดนี้ ชุบหมัดมังกรเหินนภาเหยียบ อูมสิบหกล้านเหยียบแถวหลังยี่สิบสี่ล้านเหยียบแถวหน้าหาล้าน เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยคำเดียว ไงล่ะเจอพี่ยี่สิบสี่ล้านไปไอ้หนู ตำนาน ตำนานที่ตำไม่นานว่าว่าว่า เสียงไว้อันนี้ แท็ก ทุกคนเอา เบิ่งดูล่ะไหวบ่ตะกี้เขาเจ้าตบข่อยคือจังเละคือจังโจกนี่แหละ มาบาดนี้โอ้เขาเปิดก่อนนี่แหละซุยเร็ว ไปสับหน้าไปโอ้ล้านหก สับหน้ามาติดโล่ติดกระดูกหักบาดนี้ หมัดมังกรเหินนภา เหยียบหน้ามาติดโล่ <laughs> ตีโล่พอแตกเอ้ากระดูกหักเชียบมาอีกล้านเจ็ดล้านสี่ล้านเจ็ดเอาชิวชิว พี่บอกเลยพี่ชิวชิว ซับหนามาอีกโอ้โห เอาละบาดนี้แขนกลโอลหมานซับหนามาจึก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  มาบูบอมตีธรรมดาไป ชูเข้าไปมา หมัดมังกรเฮินภาข่อยบัดนี้ เอาจริงละหมัดมังกรเหินนภาเหยียบหน้าไปชูบ ตูมสิบเอ็ดล้าน เหยียบไปอีกยี่สิบเจ็ดล้านเหยียบมาอีกเจ็ดล้านสองเรียบร้อยซุยเร็วหาย <laughs> หายคำเดียวคือหาย มาใครอีกปะนี่ ใครจะเป็นคนที่โชคดีคนนั้น เริ่มใหม่ก็โหด เริ่มใหม่ก็โหดนี่บ่มีหยังอะไรก่อน ระดับหัวใจก็ยัง อันนี้เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวทักไปในเฟซเดี๋ยวค่อยเฟซให้ สุ่มช่วยเร็วนี่คน มาตบพี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนหาย ตามหาคนหายนีโอปิ้น ไอ้หนุ่มปิ้นกลับมาก่อน กลับมาหาพี่ก่อนไอ้หนู ไอ้ยังก็อันนี้ไอ้ ยังก็ไอ้เกลวินนี่ได้เกลวินแล้วหนีนี่ ดู อุตส่าห์ได้เกลวินดองดำมานี่เรียบร้อยเลยนี่ มาชูเตะมาอันนี้ โอ้เขาเร็วกว่าคูโตเลยโซนิกฝังสีเงาบ่เป็นหยัง ชูชูเข้าไปเตะติโล คิงเอนจิน ตึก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  เรียบร้อยมาป่านนี้ละ ได้ออกบ่ละของข่อยวันนี้ ลูกเตะวายุสลาตันสตันไปตูมเรียบร้อยบ่ได้ออก <laughs> โอ้ยผัดสตันกับผัดสตันอันนี้ไป ราชาใต้ดินสับหน้าชูตูมไป มามานี่นี่ละตัวแบกเขาอีกตัวหนึ่งงูกิ้งก้องแลนกายชวบสอดสามล้านหาหายไปสี่ <laughs> มาหงลูกไฟชิวติดโลปูปอมแตวบ่มีดาเมจ มาบาทนี่ตีธรรมดาไปสามหมื่นสามสามหมื่นห้า เฮ้ยมันไรประโยชน์อีหลีว่ะ โซนิกฝังซิงชูเข้าไป มาละบาทนี้ ลูกเตะพายุสลาตันชูชูชูตูมสตันอีกแล้วโอ้โห ตาย ไปโอ้แรงบีดไปสองแสนหกตีธรรมดาไปอีกติดโลเอา ป่านี้ละ เปล่าบ่ได้ตีปะนี่โตปิดฉากอสรพิษจู่โจมฟึบฟิวจู้เรียบร้อยเอายังบ่ตายอีกอิหยังวะหยาบมึนขนาด ไปหงลูกไฟชู้สองหมื่นเจ็ด damage มาบาทนี้ ตีธรรมดาตุ้ม เรียบร้อยบาทนี้ ปิดฉากด้วยโซนิกฝังสีเงา ฟูบชูเรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวไอ้หนุ่มกลับมาก่อนไม่เล่นกับพี่ก่อนไปแล้ว